สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาเดินป่ากับพี่ติ๊กนะครับเป็นป่าชุ่มน้ำอยู่ที่จังหวัดนครพนมนี่แหละอันนี้โคงเคงหรือเปล่า
จ้ะโคเคงพันใหญ่จ้ะ
โคงเคงใหญ่เหรอ
จ้ะ
แล้วก็พี่ติ๊กเก็บหม้อข้าวหม้อแกงลิงมาด้วยนี่ครับเรามาเจอผักชนิดหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าคนที่อายุประมาณ50ขึ้นไปนะครับน่าจะเคยทานแล้วก็เคยเห็นนะครับผมก็เคยเห็นเหมือนกันแต่ยังไม่เคยกินวันนี้ผมจะพามาดูนะครับก่อนที่คนจะลืม
มันเริ่มหายากแล้วจ้ะ
ใช่แล้วก็หายากด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมว่าผักอะไรจะขึ้นอยู่ตามริมทางตามป่านะครับไปดูกันเลยครับ สมุนไพรของเราวันนี้หรือผักของเราวันนี้ก็คือ ผักอีผูอีพาหรือว่าผักอีพา
ผักคาจ้ะ
ผักพา บางทีก็เรียกผักอีผูอีพาเรียกไม่เหมือนกันครับดูลักษณะต้นของเขาก่อนกลิ่นหอมมากๆเลยนะแต่บางคนจะกลิ่นฉุนเนาะบางคนก็ว่าหอมหลายๆคนจะบอกว่าสาบแร้งสาบกาไม่ใช่นะครับสาบแร้งสาบกาคือต้นข้างๆนี้อันนี้ผักพาสังเกตดูใบของเขา ใบจะลักษณะคล้ายๆใบก็คล้ายๆสาบแร้งสาบกาเหมือนกันคล้ายๆตัว หญ้าดอกขาวแต่ไม่ใช่นะคนละตัวกันอันนี้คือผักพาครับใบหนาดครับกลิ่นจะคล้ายๆกันลักษณะการใช้ก็เหมือนกันครับสรรพคุณเอาไปสูบแก้ริดสีดวงจมูกได้ครับโดยใช้ใบของเขานะเอาไปตากแห้งก่อนแล้วค่อยมาพันตัวกระดาษสูบบุหรี่หรือว่าพันใส่ใบตองก็ได้เอามาสูบแก้ริดสีดวงจมูกเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงร่างกายได้ด้วยเพราะว่าใส่แกงอ่อมอ่อมกบอ่อมเขียดอ่อมเนื้อก็ได้ครับ
กลิ่นฉุนก็จะหายไป
กลิ่นฉุนก็จะหายไปเดี๋ยวไว้ให้เขาแก่กว่านี้เราจะมาเก็บเมล็ดนะครับไปขยายพันธุ์ดูเป็นผักพื้นบ้านของคนอีสานนี่แหละสมัยก่อนคนกินกันเยอะมีคนบอกว่าเอาไปสูบแก้ริดสีดวงจมูกได้กลิ่นของเขาจะคล้ายๆใบหนาดมันจะให้รสหอมให้ความหอมความเย็นตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องหวัดด้วยผมว่าช่วยบำรุงร่างกายได้ด้วยบำรุงกำลังได้ด้วยใครเคยกินหรือว่ามีสรรพคุณอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผักพาให้มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับกินแล้วดียังไงเอาใช้ประโยชน์ทางด้านสมุนไพรรักษาโรคอะไรได้บ้างครับเป็นทั้งผักด้วยเป็นทั้งสมุนไพรด้วยนะครับถึงสรรพคุณไม่เยอะแต่ก็สามารถกินรักษาโรคได้เอาไปแก้รักษาโรคริดสีดวงจมูกได้เหมือนกันมีความหอมก็จะช่วยเรื่องหวัดได้ด้วยบำรุงกำลังบำรุงร่างกายได้ด้วยพอเอาไปทำให้สุกแล้วกลิ่นฉุนก็จะหายกลายเป็นกลิ่นหอมครับก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสมุนไพรถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับไม่ว่าจะเป็นหมอพื้นบ้านหมอแผนไทยเภสัชกรไทยครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ